ทธเจ้าตรัสไว้ว่ามนุษย์ สลโภมนุสสภาโวทุตลโภ ความเป็นคน ได้มายากนัก เมื่อได้มาแล้วเราจะอยู่จะใด จึงจะได้ เรียกว่าอยู่ดี และยังปาไปสู่ความหลุดพ้นที่ได้ หลุดพ้นจากโลกนี้ ประการแรกการอยู่ดีด้วยศีล ศีลเป็นตีกั้น บ่ให้เฮา ไม่เอา ให้เราได้ทำร้ายร่างกาย ตัวเองและผู้อื่น ไม่ได้ฆ่าสัตว์ไม่ได้ลักทรัพย์ไม่ได้พูดผิดในกาม ไม่ได้อู้เท็จไม่ได้เสพของมึนเมา ศีลนี่แหละทำให้เราได้ปึ้ง ตน และเพิ่งคนอื่นให้ใจสะอาด ให้ชีวิตเดือดร้อน ประการที่สองอยู่ด้วยสมาธิ จะอยู่จะได้ก็ต้องอยู่ด้วยสมาธิ ใจเป็นที่ตั้งมั่นใจบ่วอกแวกใจบ่ซัดสาย ใจบ่ไปตามอารมณ์ ใจที่เฮารู้จักกันตั้งสติเอาไว้ เหมือนเฮาเอาเทียนไว้กลางลม บังลมดีๆไฟก็สว่าง ไฟก็บ่ดับ สมาธิก็เหมือนกัน ถ้าใจเฮามีสมาธิ ก็จะอยู่เย็นเป็นสุขได้ ประการที่สามอยู่ด้วยปัญญา ปัญญาคือการหันแจ้งหันจริง ว่าทุกอย่างในโลกนี้บ่เที่ยงแท้ มีเกิดมีดับมีทุกข์มีว่าง บ่มีอัตตาตัวตนที่ถาวร เมื่อใจเฮารู้ตามความจริง ก็ปล่อยวาง บ่ยึดบ่ถือบ่สร้างทุกข์อันใหม่ เพราะฉะนั้นการอยู่ดี บ่ใช่เพียงแต่ มีบ้านหลังงาม มีข้าวกินอิ่ม ได้กินอิ่มท้อง มีของใช้ของสบายใจ อันนี้ยังบ่ใช่ การที่อยู่ดี การอยู่ดีคือการอยู่ด้วยศีลด้วยสมาธิและปัญญา อยู่ บ่เบียดเบียนอยู่อย่างมีสติ อยู่รู้ตามความเป็นจริง เมื่ออยู่ อย่างอี้แล้ว ใจก็จะสงบปล่อยวางได้ ในทางนี้แหละนำไปสู่วิมุตติหรือความหลุดพ้น เพราะนั้นท่านทั้งหลาย เฮามีชีวิตอยู่วันใด จงอยู่วันนั้นด้วยศีลด้วยสติด้วยปัญญา อยู่ด้วยความเมตตา บ่เบียดเบียนไผ อยู่เพื่อดับเหตุแห่งความทุกข์ นี่แหละคืออยู่ดีที่แท้จริง ขอโมทนาสาธุกัน ก็ดีใจที่ท่านทั้งหลายได้สนใจในการสนทนาธรรม ได้พูดธรรมะกัน ตั้งแต่เช้ามา มีหลายท่านขึ้นมาก็ได้ ลงไปก็มี ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ บุญกุศลเกิดจากการได้สนทนาธรรมนี้จงถวายเป็นพระราชกุศล แด่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 ของพระองค์ท่านเสด็จทรงสวรรคาลัย ล้นเกล้ารัชกาลที่ 10 พระราชินี พระพันปีหลวง พระเชษฐาภคินี พระบรมวงศาวงศ์ทุกพระองค์ ขอมีแต่ความสุขความเจริญในธรรม และเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรประสบนิกรตราบนานเท่านาน ตลอดจนถึง ถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงพัชรกิติยาภา ขอพระองค์ภาทรงหายจากพระประชวร กุศลสมเด็จพระสังฆราช มหาเถรสมาคมทุกรูป ขอมีแต่ความสุขความเจริญในธรรม และสังฆาธิการทุกระดับชั้น และภิกษุสงฆ์สามเณรทั่วราชอาณาจักร นอกราชอาณาจักร อยู่ประเทศญี่ปุ่นตอนนี้ก็ดี ก็มีแต่ความสุขความเจริญ ประชาชนคนไทยทั้งหลายมีแต่ความเจริญ ในประเทศลาวด้วย พลเมืองทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรือง ขอให้ได้เข้าถึงธรรมสูงๆ ยิ่งขึ้นไป อายุ วัณโณ สุขัง พลัง